ต่างชาติยก ‘กรุงเทพฯ เป็นเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกอันดับ เก้า InterNations ชุมชนสำหรับผู้ที่อาศัยและทำงานในต่างประเทศ เผยแพร่การจัดอันดับ สี่สิบเก้า เมืองที่น่าอยู่อาศัยมากที่สุดในโลก ด้วยการสำรวจชาวต่างชาติมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนทั่วโลก จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สัญชาติและอาศัยอยู่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศหรือดินแดน พิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น คุณภาพชีวิต ความสะดวกในการอยู่อาศัย การเงินส่วนบุคคลและอื่นๆ ผลการสำรวจพบว่า มาลากาประเทศสเปนคว้าอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการอยู่อาศัยและทำงาน ซึ่งกวาดคะแนนอันดับหนึ่งในหลายปัจจัยได้แก่ ด้านความเป็นมิตรในท้องถิ่น สภาพภูมิประเทศ อากาศดี ด้านการทำงานและการพักผ่อนและความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ชาวต่างชาติที่ตอบแบบสอบถามยังยกย่องว่า มาลากาเป็นเมืองที่โดดเด่นด้านความปลอดภัย มีระบบขนส่งสาธารณะราคาไม่แพง มีกิจกรรมกีฬาสันทนาการมากมายและชีวิตทางสังคมที่ดี แต่มีข้อเสียคือ หางานในท้องถิ่นได้ยาก เมื่อดูรายชื่อ ยี่สิบ อันดับเมืองที่ดีที่สุดแล้ว จะพบว่า สาม อันดับแรกเป็นเมืองที่อยู่ในสเปนทั้งหมด โดยอันดับสองคือเมืองอาลิคานเต ส่วนบาเลนเซียตามมาในอันดับที่สาม โดย InterNations ระบุว่า ทั้งสามเมืองมีปัจจัยหลายอย่างคล้ายกัน ทั้งความสะดวกสบายในการตั้งถิ่นฐาน คุณภาพชีวิตดี สามารถบริหารการเงินส่วนบุคคลได้ดี มีวัฒนธรรมที่เป็นมิตรช่วยให้มีชีวิตที่สนุกสนานได้ในราคาไม่แพง นอกจากนี้ยังมีอีกสองเมืองของสเปนที่ติดอันดับ ยี่สิบ เมืองที่น่าอยู่อาศัย คือกรุงมาดริดเมืองหลวงของประเทศ ตามมาในอันดับที่หก และบาร์เซโลนาอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ขณะที่อันดับที่สี่เป็นของเมืองเราะซุนไคมะ และอันดับที่ห้าเป็นของเมืองอาบูดาบี ซึ่งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทั้งคู่ ตามมาด้วยกรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของเม็กซิโกในอันดับเจ็ด ส่วนอันดับแปดเป็นของกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ด้านกรุงเทพประเทศไทยตามมาในอันดับที่เก้า และกรุงมัสกัตเมืองหลวงของโอมานอยู่ในอันดับที่สิบ ส่วนเมืองที่ได้คะแนนน้อยที่สุดด้วยอันดับ สี่สิบเก้า ในการจัดอันดับครั้งนี้คือ มิลานของอิตาลี ตามมาติดๆด้วยกรุงโรมเมืองหลวงของอิตาลีในอันดับที่ สี่สิบแปด ส่วนอันดับที่ สี่สิบเจ็ด เป็นของเมืองแวนคูเวอร์ในแคนาดา โดย InterNations ระบุในแถลงการณ์ว่า ชาวต่างชาติมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในการใช้ชีวิตอยู่ที่อิตาลี ชาวต่างชาติรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งกับคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำและสภาพการทำงานที่ไม่ดีในมิลานและโรม ส่วนแวนคูเวอร์เป็นเมืองที่ชาวต่างชาติไม่มีความสุขมากที่สุด และต้องดิ้นรนเรื่องการเงินส่วนบุคคลมากที่สุด
ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินพ ษา กับข้าวกับปลาก็ถูกปากถูกใจ ขึ้นเครื่องบินไปชิวๆใครชอบชมวิวก็รถทัวร์รถไฟ